ตำนานจอมยุทธภูตถังซานภาค 5 บทที่ 615 หาเงินหรือโดนหลอก มดที่กลืนกินทะเลแดงแมกมาโดเมนสีม่วงทองนี่คือสิ่งที่เขาไม่เคยสัมผัสมาก่อน ในความรู้ความเข้าใจของเขาดาวฟ้าหลันถูกแบ่งออกเป็นอาณาจักรริเชน จักรวรรดิเทียนหยู ศาลบรรพบุรุษและทะเลจนกระทั่งตอนนี้เขารู้ว่าดาวดวงนี้สามารถให้กำเนิดระดับในระดับจักรพรรดิอสูรผู้ยิ่งใหญ่ได้แม้กระทั่งภายใต้เปลือกโลก ดังนั้นถ้าฉันต้องการครอบครองแกนกลางของดาวฉันก็ทำไม่ได้เมื่อหมื่นปีที่แล้ว ตอนนี้เวลาผ่านไป10,000 ปีฉันไม่รู้ว่าการกลืนกินจักรพรรดิมีแรงแค่ไหนขั้นสูงและตอนนี้ฉันยังทำไม่ได้ ฉันสัมผัสได้ถึงการมีอยู่ของอีกระดับในตัวคุณ ดังนั้นฉันช่วยคุณได้เพียงแค่หวังว่าคุณจะสามารถช่วยฉันคว้าแกนชีวิตจากกลุ่มมดที่กินมดได้ในอนาคตด้วยแกนชีวิตฉันมั่นใจว่าจะสามารถส่งเสริมดาวภายในพันปีดาวจะมีวิวัฒนาการอย่างสมบูรณ์และจะไม่ใช่ปัญหาใหญ่ที่จะช่วยให้คุณฝ่าฟันระดับนั้นได้อย่างสมบูรณ์ซูซู่กล่าวอย่างมั่นใจ ถังซานใจสลายมากเมื่อได้ยินว่าบรรพบุรุษของต้นไม้สีทองโบราณของดาวนี้ช่างเรียบง่ายและช่วยตัวเองเพื่อฝ่าฟันราชาแห่งเทพเจ้าคุณรู้หรือไม่ว่าเมื่อก่อนข้าเคยเป็นราชาแห่งเทพราชา ใจของถังซานนั้นไร้คำพูดมากพูดไม่ออกเจ้าไม่กลัวว่าข้าจะกลืนแก่นแห่งชีวิตด้วยตัวเองหรือ ถังซานกล่าวแม้ว่าเขาจะเคยเป็นเจ้าแห่งอาณาจักรเทพแต่ในฐานะบุคคลภายนอกถ้าเขาควบคุมแก่นแห่งชีวิตและกลืนกินมันด้วยพลังของดาวฟ้าหลันทั้งหมดมันคงไม่มีอะไรที่จะฝ่าฟันความยากลำบากของราชาเทพ จากภายในของจิตสำนึกของคุณสิ่งที่ฉันรู้สึกได้คือพลังแห่งการปกป้องและส่วนหนึ่งของมันคือต้นกำเนิดเดียวกับฉันดังนั้นคุณจะไม่เป็นผู้กีดกันไม่เช่นนั้นคุณคิดว่าคุณยังยืนอยู่ตรงนี้และพูดคุยกับฉันเหรอ เสียงเยาะเย้ยเหมือนกันในแง่ขององค์การรับรู้แม้แต่จักรพรรดิกลืนก็ไม่สามารถเปรียบเทียบได้กับบรรพบุรุษของต้นไม้ที่สัมผัสได้ถึงการหลอมรวมของทุกสิ่งเพื่อสร้างดอกทานตะวันสวรรค์และหญ้าเอิร์ธยินแม้ว่าไม่มีทางที่จะสัมผัสได้อย่างแม่นยำระดับจิตสำนึกของถังซานอย่างน้อยก็มาจากร่างกายมนุษย์บรรพบุรุษของต้นไม้รู้สึกถึงออร่าที่เต็มไปด้วยพลังและแสงสว่าง ขออภัยฝ่าบาทข้าช่วยท่านไม่ได้ถังซานกล่าวการต่อสู้เพื่อแกนกลางแห่งชีวิตถือได้ว่าเป็นการตัดสินโดยธรรมชาติขององค์การพัฒนาดาวเนื่องจากข้าพเจ้าเป็นคนนอกจึงไม่สามารถเข้าไปยุ่งเกี่ยวได้มันและการกลืนที่พิจารณาจากรูปร่างหน้าตาและรัศมีของมันไม่ใช่สิ่งชั่วร้ายที่กินมันเป็นหลัก ฉันกลัวว่าเธอปิดบังบางอย่างจากฉันในสิ่งที่เธอพูดถ้าเดาถูกคุณต้องการควบคุมแก่นแท้ของชีวิตเพื่อส่งเสริมการวิวัฒนาการของดวงดาวทั้งหมดและคุณจะกลายเป็นสิ่งมีชีวิตคล้ายศูนย์กลางของทวยเทพและจักรพรรดิผู้กลืนกินก็ต้องการกลืนกินแก่นแห่งชีวิตโดยตรง และทำให้ตนเองเป็นแก่นแท้แห่งชีวิต เจ้าแห่งระนาบและยังปล่อยให้พรรคพวกวิวัฒนาการไป จากมุมมองของสวรรค์ทั้งสองท่าน ถูกต้องและฉันไม่มีภาระผูกพันที่จะต้องทำเช่นนั้น เลือกที่จะช่วยคุณ หลังจากที่ชูซูฟังการวิเคราะห์ของถังซานทันใดนั้นใบหน้าของเขาก็ทรุดลง มนุษย์คนนี้ฉลาดเกินไปจริงๆ นอกจากนี้เจ้าไม่ได้บอกข้าถึงความแข็งแกร่งของจักรพรรดิกลืนกิน หากข้ามีค่าควรกับอันดับ9ในตอนนี้ แม้ว่าข้าต้องการช่วยเจ้าก็ไม่สามารถทำอะไรได้ เผ่ากินมดอาศัยอยู่รอบๆแกนกลางของชีวิตมาช้านานแล้วความแข็งแกร่งของมันจะทรงพลังมาก หมื่นปีเจ้าไม่สามารถเอาชนะมันมาก่อนแต่หลังจากหมื่นปีระดับการบ่มเพาะของจักรพรรดิกลืนมดจะไปไกลแค่ไหน ไม่มีใครรู้ว่าเขามีครบหรือไม่ ได้รับพลังงานแก่นแท้ของชีวิตข้าไปตายไม่ได้จริงไหม ถังซานพูดอีกครั้งโดยสวมชุดคลุมสีน้ำเงินทอง เขาเป็นเหมือนคนรุ่นเดียวกับบรรพบุรุษของต้นไม้และบอกความจริงแก่เขา คุณต้องการผลประโยชน์อะไร ชูซูพูดอย่างโกรธเคืองเมื่อรู้ว่ามนุษย์ผู้นี้รับมือกับตัวเองได้ยาก เขาจึงบังคับเขาโดยตรงให้ยอมจำนน คุณให้ประโยชน์อะไรกับฉันได้บ้าง ถังซานพูดอย่างเคร่งขรึมคำนวณอีกครั้งในใจ แค่พูดในสิ่งที่คุณต้องการ ชูซูขี้เกียจเกินกว่าจะพูดกับมนุษย์คนนี้ ในเมื่อคุณต้องการความช่วยเหลือ มันจะให้ประโยชน์กับคุณอย่างแน่นอน ตกลงฉันอยากเข้าไปในแม่น้ำแห่งชีวิตของดาวฟ้าหลัน ถังซานกล่าวนี่คือจุดประสงค์ขององค์การอ้อมของเขาเป็นเวลานาน ไม่มีปัญหา ชูซูตอบคราวนี้ถึงตาของถังซานที่ต้องตะลึง ยอมง่ายขนาดนั้นเลย นั่นไม่ใช่เหรอตั้งแต่ฉันเชิญคุณฉันจะมีประโยชน์สำหรับคุณอย่างแน่นอน เข้าสู่แม่น้ำแห่งชีวิตเพื่อเข้าสู่จิตสำนึก ฉันเดาว่านั่นคือสิ่งที่คุณคิด หรือคุณคิดว่าฉันโง่จริงๆ แสงและเงาโดยรอบบิดเบี้ยวความรู้สึกไร้น้ำหนักเข้ามาถังซานตกลงไปกลางอากาศ ทันใดนั้นเขาก็ตระหนักว่าเขามองข้ามปัญหาใหญ่ไป นั่นคือเมื่อเขาอยู่ใกล้ต้นบรรพบุรุษความคิดของเขาจะถูกอีกฝ่ายอ่าน ก่อนหน้านั้นเมื่อฉันคิดว่าจักรพรรดิงี่เง่าหลายครั้งเขาก็คงไม่รู้สึก ปรากฏว่าอีกฝ่ายเป็นจิ้งจอกเฒ่าแท้ๆถังซานพูดด้วยอารมณ์ ปีกสีทองกางออกข้างหลังเขาและถังซานก็เห็นว่าเขามีอยู่จริงในพื้นที่สว่าง พื้นที่นี้เป็นแม่น้ำใต้ดินที่ไหลตลอดกาล โดยมีน้ำในทะเลสาบสีเทอร์ควอยซ์ไหลผ่าน กำแพงหินเหนือแม่น้ำใต้ดินมีหยดน้ำบริสุทธิ์จำนวนมากตกลงมา และอัญมณีสีเขียวที่สวยงามเปรียบเสมือนผลึกคริสตัล บทที่ 616 ความก้าวหน้าของจิตสำนึกของราชาเทพ ดวงตาของร้อนแรงและหลังจากมาถึงดาวดวงนี้มีความตื่นเต้นอย่างมากที่ปรากฏขึ้นเมื่อเขาเห็นเสี่ยวอู่เป็นครั้งแรกเท่านั้น เมื่อมองดูแม่น้ำใต้ดินที่ทอดยาวซึ่งดูเหมือนจะไม่มีที่สิ้นสุด แม้แต่ปีกสีทองที่อยู่ข้างหลังเขาก็รู้สึกไม่ยั่งยืน แม่น้ำแห่งชีวิตนี่คือแม่น้ำแห่งชีวิตดาวที่ส่งพลังงานชีวิตตั้งอยู่ และฉันพบมันหลังจากการเดินทางไปเมืองทอง ถังซานยังสงสัยว่าถ้าเขาเกิดในเมืองนี้เขาอาจจะสัมผัสแกนกลางของดาวดวงนี้แล้ว โดยไม่ลังเลถังซานถูกล้อมรอบด้วยจักรพรรดิเงินสีน้ำเงินที่วุ่นวายสีฟ้าใสสร้างรังไหมขนาดใหญ่ของจักรพรรดิเงินสีน้ำเงินตกลงตรงไปยังด้านในของแม่น้ำแห่งชีวิต สัมผัสอันเยือกเย็นมาถึงถังซานรู้สึกราวกับว่าทะเลจิตวิญญาณของเขาหยุดลงอย่างกระทันหัน และในวินาทีต่อมาพลังงานชีวิตอันอ่อนนุ่มที่ไม่มีใครเทียบได้ไหลเข้าสู่ร่างกายของถังซานภายใต้การกรองของจักรพรรดิเงินสีน้ำเงิน พลังงานที่เข้าสู่ร่างกายล้วนถูกนำโดยถังซานไปสู่ด้านในของทะเลจิตวิญญาณของเขา และพลังทางจิตวิญญาณของเขาเริ่มทะยานขึ้นเร็วกว่าตอนที่เขาฝึกฝนในสวนสวรรค์หลายพันเท่า เกือบในหนึ่งวินาทีทะเลจิตวิญญาณของถังซานเปลี่ยนเป็นสถานะของแข็งกำลังจะลุกเป็นไฟ โชคดีที่ความสามารถในการกรองของจักรพรรดิเงินครามนั้นแข็งแกร่งเพียงพอถังซานได้ป้องกันการไหลเข้าของพลังงานชีวิตเข้าสู่ร่างกายของเขาอย่างเด็ดขาด กระตุ้นจิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ของเขาให้ย่อยพลังจิตที่เปลี่ยนเป็นสถานะที่มั่นคงให้มากที่สุด อัตราส่วนการแปลงของพลังจิตและจิตสำนึกศักดิ์สิทธิ์น่าจะเป็น1 ล้านต่อ 1 และตอนนี้ถังซานพยายามอย่างเต็มที่ที่จะแยกแยะมันในแม่น้ำแห่งชีวิต และสูตรเดียวกันสำหรับการแปลงเวลาก็ปรากฏขึ้นในใจของเขา แก่นแท้ของชีวิตเวลาที่นี่ไหลช้ากว่าจริงๆเมื่อเทียบกับโลกภายนอกและเขายังคำนวณเวลาที่เหมยกงจือทั้งสองจะเปิดลานบ้านของบรรพบุรุษของพวกเขา สำหรับถังซานโอกาสของแม่น้ำแห่งชีวิตเป็นสิ่งที่ไม่สามารถได้รับในความหมายที่แท้จริง ดังนั้นเขาจึงจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อเพิ่มพลังทางจิตวิญญาณของเขาให้อยู่ในระดับของจิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ ในหุบเขานกยูงกองคาราวานของเผ่าอสูรกวางแรดพร้อมแล้ว และเหมยกงจือยืนอยู่ข้างราชาปีศาจนกยูงตัวใหญ่ นี่คือตอนเย็นหลังจากคู่ชิงชนะเลิศ และอีกครึ่งวันผ่านไป ท่านเจ้าเมืองทุกอย่างพร้อมแล้ว สู่จือลานนำทีมและพูดกับราชานกยูงอันที่จริงเหตุผลที่กองคาราวานที่นำชูร่าและคนอื่นๆไปที่ศาลบรรพบุรุษนั้นนำโดยซูจือลานคือการจัดการกับวันนี้ เหตุการณ์ เหมยกงจือชนะการแข่งขันชิงแชมป์ผู้เล่นคนเดียวของศาลบรรพบุรุษและเขาชนะกองทัพกล่องผู้เล่น2คน และเขาชนะการแข่งขัน2ผู้เล่นครั้งล่าสุดด้วยความสำเร็จแบบ1-2 สิ่งประดิษฐ์3ชิ้นที่จักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์มอบให้นั้นอยู่ในมือ คุณต้องรู้ว่าแม้แต่ภายในกลุ่มอสูรนกยูงทั้งหมด มีเพียง2สิ่งประดิษฐ์เท่านั้น คือชุดนกยูงนีออนและเทียนจีหลิง ดังนั้นณเวลานี้จึงไม่ใช่เรื่องเกินจริงที่จะเรียกคุณเหมยกงจือว่าเป็นหนึ่งในคนที่ร่ำรวยที่สุดบนดาวของดาวสีน้ำเงิน ฐานการเพาะปลูกลำดับที่9มีสิ่งประดิษฐ์5ชิ้น นอกจากขุมนรกแล้วอีก4คนยังมีบทบาทบางอย่างในการต่อสู้จริง ซึ่งจะดึงดูดการแข่งขันและโลภจากเผ่าพันธุ์อื่นโดยธรรมชาติ เผ่าปีศาจนกยูงกำลังตกต่ำลงแล้ว แอลลานของบรรพบุรุษก็สู้ไม่ได้ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเมืองศักดิ์สิทธิ์และเผ่าพันธุ์อื่นๆระหว่างทางกลับเมืองเคอรี่จะวางกับดักเพื่อสกัดกั้นไม่ได้ นี่คือเหตุผลที่ราชาปีศาจนกยูงจะบอกเหมยกงจือว่าการแข่งขันมีความสำคัญมาก และการอนุมัติขั้นสุดท้ายของจักรพรรดิจะส่งผลกระทบโดยตรงต่อสถานการณ์ในเมืองเคอรี่ แต่สุดท้ายเขาก็คาดไม่ถึงว่าเหมยกงจือจะปฏิเสธคำขอของจักรพรรดิทั้งหมดโดยตรง แม้ว่าราชาปีศาจนกยูงผู้ยิ่งใหญ่จะกล่าวในภายหลังว่าราชาแห่งเผ่าปีศาจนกยูงไม่สามารถยึดติดกับวังปีศาจใดๆได้แต่นั่นเป็นอีกเรื่องหนึ่ง เหตุผลที่ไม่มีพวกเขาสองคนที่เหลือพร้อมกับพลังของอวกาศก็เพราะการมีอยู่ของจักรพรรดิฟีนิกซ์คริสตัลถูกสัมผัสในกระบวนการนี้ในที่สุดดังนั้นราชาปีศาจนกยูงจึงต้องเตรียมทางที่ปลอดภัยมากขึ้นเพื่อจากไป เร็วเท่าที่เมื่อวานนี้หลังจากที่เหมยกงจือชนะการแข่งขันชิงแชมป์แบบเล่นคนเดียว ราชาปีศาจนกยูงได้แจ้งเมืองเคอรี่อย่างลับๆว่าราชาปีศาจผู้ทรงพลังทั้งสองแห่งเผ่าปีศาจนกยูงได้มาถึงศาลบรรพบุรุษเช่นกัน ไปกันเถอะ ราชาปีศาจนกยูงผู้ยิ่งใหญ่กล่าวที่ทางออกของลานบรรพบุรุษคาราวานคู่หนึ่งกับปีศาจกวางแรดได้ออกไปจากเมือง ที่ด้านหน้าของกองคาราวานปีศาจกวางหลายตัวถือเก้าอี้เก่งนกยูงสีน้ำเงินซึ่งแสดงถึงตัวตนอันสูงส่งของเผ่าปีศาจนกยูง กลับมาที่เมืองพร้อมกับกองคาราวานปีศาจกวางแรดหลิง ความเร็วของการเดินทางจะไม่เร็วเกินไป ดังนั้นราชาปีศาจนกยูงตัวใหญ่จึงวางแผนที่จะดึงพื้นผิวการ์ดให้สูงสุด มีแม้กระทั่งบางคนจากกลุ่มนกยูงติดตามรถซีดานของหวังหลานซึ่งแสดงให้เห็นด้วยว่ามีความเป็นไปได้สูงที่มกุฎราชกุมารแห่งเผ่านกยูงจะเป็นหนึ่งในนั้น หลังจากที่ขบวนรถออกจากลานของบรรพบุรุษ พวกเขาก็ออกจากเมืองด้วยความเร็วที่รวดเร็วมาก ราชาปีศาจนกยูงผู้ยิ่งใหญ่กำลังนั่งอยู่ในรถกับคาราวานหลิงซี หลู่เหยาในขณะนั้นในอีกทางหนึ่งของเมืองวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ พื้นที่ก็กระโดดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าสองพี่น้องของตระกูลหวางพาเหมยกงจือและบินไปอย่างรวดเร็ว มุ่งสู่อาณาจักรริเชนกวาด ในตอนกลางคืนรอบๆกองคาราวานของแรดแรดและอสูรชั้นของคริสตัลแวววาวได้รวมร่างที่สง่างามปรากฏขึ้นเหนือกองคาราวาน ยามกลางคืนถูกขังอยู่ในลำคอก่อนที่เขาจะพูดได้ และความมีชีวิตชีวาของเขาก็หายไปในทันที ตอนที่ 617 การมาถึงของคริสตัลฟีนิกซ์ อีกด้านหนึ่งของกองไฟซูหอราลืมตาข้างหนึ่งและปิดตาอีกข้างหนึ่ง มองดูร่างคริสตัลอันสง่างามในอากาศ ร่างกายของเขาอดไม่ได้ที่จะสั่นเล็กน้อย มันเป็นราชาปีศาจที่แข็งแกร่งและเขาเคยได้ยินราชาปีศาจหลิงซีแล้วว่าภัยคุกคามที่ใหญ่ที่สุดต่อเมืองเคอรี่คือจักรพรรดิฟีนิกซ์คริสตัล รวมถึงชายที่แกล้งหลับข้างกองไฟข้างๆสู้จ้านหอรันกลั้นหายใจพร้อมๆกันจิตสำนึกของจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ก็กวาดไป และรู้สึกถึงสภาพปัจจุบันโดยธรรมชาติ แต่หลินซีโม่ไม่กล้าที่จะพูดออกไป ขี้เกียจเกินไปที่จะดูแล ร่างที่มีขนนกยูงพุ่งออกมาจากรถนกยูงและราชาปีศาจนกยูงตัวใหญ่ก็มองไปที่ราชาปีศาจตัวใหญ่ฟีนิกซ์คริสตัลต่อหน้าเขาด้วยรอยยิ้ม พี่ซีโม่ข้าไม่ได้พบท่านมา1 วันแล้วดังนั้นท่านจึงมาเพื่อสังหารกองคาราวานเมืองเคอรี่ของข้ามันไม่เลวร้ายไปหน่อยหรือ ราชาปีศาจนกยูงกล่าวดวงตาของเขาเย็นชาและเขาก็เช่นกันพนันได้เลยว่าตอนนี้มีหลินซีโม่เพียงคนเดียวหากมีผู้มีอำนาจเหนือระดับของจักรพรรดิพวกเขาอาจต้องละทิ้งขบวนรถและออกไปในวันนี้ คุณเรียกคาราวานเมืองเคอรี่ว่าอะไรต้องเป็นของฉันไม่ช้าก็เร็วหลินซีโม่พูดเบาๆและเมื่อเขายกมือและเท้าขึ้นผลึกพลังงานที่เหมือนคริสตัลจะควบแน่นในอากาศโดยรอบซึ่งควบแน่นและระเบิดทันที ด้วยคลื่นของราชาปีศาจนกยูงผู้ยิ่งใหญ่ปีศาจสีขาวสีเงินของปีศาจนกยูงก็ปรากฏขึ้นข้างหลังเขาและสมาชิกทั้งหมดของคาราวานปีศาจกวางหลิงซีก็หายตัวไปพร้อมๆกัน ในเมื่อเจ้าเป็นเรื่องเร่งด่วนเราจะต่อสู้อีกครั้งในการเดินทางครั้งนี้เพื่อยุติความคับข้องใจของเราตลอดหลายปี เสียงอันไพเราะของราชาปีศาจนกยูงดังขึ้นบนท้องฟ้าและร่างนกยูงสีฟ้าและร่างคริสตัลก็ขึ้นไปถึงระดับความสูงของ 10,000 เมตร ชั้นของความผันผวนของอวกาศและพลังของผนึกคริสตัลแบ่งครึ่งท้องฟ้าด้วยคราบของนกยูงที่อยู่ข้างหลังเขาราชาปีศาจนกยูงไม่ได้ถูกกดขี่แต่ต่อสู้กับราชาปีศาจผนึกคริสตัลกลับไปกลับมา หวางฮันหวางหยูและพี่น้องของตระกูลหวางพาเหมยกงจือเดินทางผ่านอวกาศซ้ำแล้วซ้ำเล่าหลังจากการกระโดดในอวกาศติดต่อกันมากกว่า10 ครั้งฟีนิกซ์ดับเบิลไฟและน้ำแข็งก็ขวางหน้าพวกเขา ลมหายใจของจิ้งจอกกระจัดกระจายมันคือราชาปีศาจฟีนิกซ์ตัวจริงสองคนที่มาถึงเมืองเคอรี่ หากใครสามารถหยุดวังฮั่นและหวางหยูไม่ให้พาเหมยกงจือออกไปนอกจากราชาปีศาจฟีนิกซ์คริสตัลแล้วมีเพียงราชาปีศาจเจิ้นเฟิงสองคนนี้เท่านั้น ใบหน้าของพี่น้องตระกูลหวางจมลงพร้อมๆกันเหมือนกับสถานการณ์ในเมืองเคอรี่ในตอนแรกหากเป็นเพียงสองคนนี้พวกเขาจะไม่กลัวแต่ด้วยผู้ช่วยจิ้งจอกสวรรค์มันจะเป็นผลลัพธ์ที่แตกต่างอย่างสิ้นเชิง เสี่ยวเหมยรีบเข้าอาณาจักรซันชายจากนั้นขยายทะเลสีฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุดเพื่อกลับไปยังเมืองเคอรี่หวางหยูกล่าวกับเหมยกงจือฉีกเปิดพื้นที่อีกครั้งและส่งเขาเข้าไป ภายใต้พรของโชคพลังงานทั้งสองที่ต่างกันโดยสิ้นเชิงได้หลอมรวมเข้าด้วยกันและพวกมันก็น่ารังเกียจและกลมกลืนกันในเวลาเดียวกัน พลังที่น่าสะพรึงกลัวพอๆกันอาจมีความรักได้มากที่สุดและพลังงานจากอากาศและดวงอาทิตย์ซึ่งเป็นหัวหน้าที่มากกว่านั้นก็พังทลายลงชั่วขณะหนึ่งทำลายชั้นพลังงานทำลายล้าง เมื่อเหมยกงจือปรากฏตัวอีกครั้งเขาได้ไปถึงพรมแดนระหว่างจักรวรรดิริเชนและจักรวรรดิเทียนอยู่แล้วการเคลื่อนย้ายอวกาศของสองราชาปีศาจนกยูงเกือบจะ teleport เหมยกงจือห่างออกไปหลายพันไมล์โดยตรง ปีกของนกยูงควบแน่นอยู่ข้างหลังเขา และกับฉากหลังของเสื้อผ้าสีสันสดใสของนกยูงเหมยกงจือได้เสร็จสิ้นการสื่อสารกับองค์ประกอบอวกาศ และร่างยังคงเปลี่ยนไปและไปที่อาณาจักรริชเชน ราชาปีศาจนกยูงอาศัยพลังสุดท้ายที่บรรพบุรุษของเขาเหลือไว้คือการฆ่านกยูงเพื่อจัดการกับจักรพรรดิปีศาจฟีนิกซ์คริสตัลซ้ำแล้วซ้ำเล่า หลังจากช่วงเวลาขององค์การย่อยนี้การควบคุมพื้นที่ของเขาได้เข้าสู่ระดับของจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่อย่างสมบูรณ์ และการสูญเสียหายไปต้นกำเนิดของสายเลือดของนกยูงก็เสริมด้วยอิทธิพลของคราบนกยูงแม้ว่าอาหารเสริมนี้จะเป็นเพียงชั่วคราว แต่ก็ไม่มีปัญหาที่จะสนับสนุนให้ราชาปีศาจนกยูงระเบิดพลังที่แข็งแกร่งกว่าเมื่อก่อน ทำไมเขาและพี่น้องตระกูลหวางถึงอยู่ในระดับมหาราชาปีศาจ แต่ท้ายที่สุดตำแหน่งปรมาจารย์คือหวางชิงเป็นเพราะความแข็งแกร่งของหวางชิงได้แต่ระดับมหาราชไปแล้ว จอมมันแต่เพราะความเก่าบาดแผลไม่สามารถทะลุทะลวงต่อไปได้ ชีวิตไม่นานแต่ความแข็งแกร่งนั้นละเอียดกว่า หลินซีโม่กล่าวเบาๆในขณะนี้เขายังคงดูเหมือนว่าเขาถูกบดขยี้และบาดเจ็บสาหัสจากจักรพรรดิปีศาจคริสตัลในทันทีได้อย่างไร เขาดูสงบและสง่างาม และดูเหมือนนกยูงตัวใหญ่ ราชาปีศาจหัวเราะชั่วครู่ แน่นอนมันเทียบไม่ได้กับเจ้าชีวิตของเจ้ายังอีกยาวไกลแต่ความแข็งแกร่งของเจ้าเป็นเช่นนี้ นกยูงราชาปีศาจผู้ยิ่งใหญ่กล่าวด้วยรอยยิ้ม สายเลือดของคริสตัลฟีนิกซ์ไม่เพียงพอที่จะทำให้หลินซีโม่ไปถึงระดับของจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ แม้ว่าเขาจะบังคับให้เขาเข้าสู่อาณาจักรนี้ เขาก็จะสำเร็จโดยมอนสเตอร์จะเกิดอะไรขึ้นหลังจากการเปลี่ยนแปลงที่คล้ายกับร่างกายมนุษย์ เขาถูกกำหนดให้เป็นจักรพรรดิปีศาจที่อ่อนแอที่สุดในประวัติของศาลบรรพบุรุษ เป็นหัวไก่ดีกว่าหางของฟีนิกซ์หรือไม่ หวังชิงความคิดของคุณมีปัญหาอยู่บ้าง หลินซีโม่พูดเบาๆเขาเข้าใจสถานการณ์ของตัวเองเป็นอย่างดี และแน่นอนว่าไม่มีทางที่จะหักล้างผู้ยิ่งใหญ่ได้ ราชาปีศาจนกยูง ดังนั้นจึงสามารถเยาะเย้ยจากแง่มุมอื่นเท่านั้น นกฟีนิกซ์อยู่บนกิ่งไม้แต่ไม่สามารถหาคนที่เขารักได้หลินซีเหอที่จริงแล้วคนที่เศร้าที่สุดคือเธอก็คือเธอ ราชาปีศาจนกยูงไม่สนใจว่าหัวไก่แบบไหนและหางฟีนิกซ์ทำให้ซูฉินเป็นผู้ชนะที่แท้จริง การต่อสู้ในระดับจักรพรรดิอสูรกำลังจะแอตกออก และเหมยกงจือได้เข้าสู่อาณาจักรริชเชนแล้วหลังจากถูก teleport หลายครั้ง